สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือน กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ สมอง พี่อ้อยก็ไม่มีอะไรค่ะในวันนี้นะคะ ก็ ทำตัวตามสบายนะ วันที่ ยี่สิบห้า อยากจะไปลงเล่นน้ำค่ะ อันที่จริงแล้วเนี่ยนะ เอ่อ น้ำจะปล่อยพรุ่งนี้ค่ะ จะปล่อยวันที่ ยี่สิบหก นะคะ เพราะว่าเขาปลดล็อกโควิด พี่อ้อยก็คอยวันเวลาเหล่านั้นนะคะ การปลดล็อกโควิดเนี่ยหมายความว่าก็คงจะทดลองปล่อยนะคะ ก็คือเปิดร้านอาหารขายแบบสบายๆ แล้วก็ผู้คนก็นั่งดื่มได้นะคะ คงจะเป็นพรุ่งนี้ค่ะนะคะ ก็อยากจะดูซิว่าแม่น้ำปล่อยจากเขื่อนมาหรือไม่ฮะ ปล่อยจากเขื่อนลงมาแล้วก็ลงมาแม่น้ำแควใหญ่นะคะ ก็คงจะต้องเห็นพรุ่งนี้ค่ะ ว่าตอนประมาณสักสายๆเนี่ย เราจะได้เจอเจอแม่น้ำที่ว่าไหลมาถึงหนองบัวหรือเปล่านะคะ พี่อ้อยก็วาดหวังไว้นะคะ เพราะการปลดล็อกเนี่ยก็คือเขาก็อยากปลดล็อกอะค่ะ ตอนนี้โควิดเนี่ย มันยังมีอยู่นะคะ ก็คงจะอัดอั้นตันอุรามานานนะคะ ทางรัฐบาลก็เลยบอกว่า ทานได้ดื่มได้ แม่ค้าริมแม่น้ำนะคะ ก็ดีใจนะคะ ก็คอยวาดหวังว่าพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบหก จะมีน้ำไหลมาไหม หลังจากที่แห้งขอดมานาน แห้งจนเห็น สันทรายนะคะ ทุกวันทุกวันที่พี่อ้อยข้ามสะพานไปฝั่งโน้นนะคะ ก็จะเห็น แม่น้ำเนี่ยแห้งมากเลยค่ะนะคะ มองเห็นสันดอนทราย มองเห็นแบบ รู้สึกเลยนะว่า สิ่งเหล่านี้ มันจะเป็นนานไหม มันจะอยู่นานไหม หรือว่าน้ำที่เคยไหล ไหลเชี่ยวเนี่ย มันจะกลับมาอีกไหม พี่อ้อยคิดนะ ว่า ถ้าสักวันน่ะ มันดีขึ้นนะ อะไรดีๆ มันก็จะกลับเข้ามานะคะ ประเทศไทยก็รู้อยู่แล้วค่ะ ทุกข์ได้ไม่นานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ นะ ที่เงินบาทลอยตัวน่ะ ก็เป็นแค่นิดเดียวนะคะ เศรษฐกิจไทยก็เป็นอย่างนี้ค่ะ ประเทศไทยไม่จนนะ ประเทศไทยไม่ใช่คนจน ประเทศไทยคนรวยเยอะ นะ คนรวยเยอะค่ะ แต่ว่าคนรวยเนี่ยนะ เห็นแก่ตัวก็เยอะ คนรวยที่คิดจะบริจาคนู่นนี่ให้กับคนจนก็มีส่วนน้อยนะคะ นั่นก็โทษเขาไม่ได้นะคะ เพราะว่าชะตาชีวิตของคนเรานั้นน่ะนะ มันแต่ละคนมันดิ้นไม่เหมือนกัน เราไม่โทษนะคะว่า บอกตรงๆนะคะนะ เคสที่ว่าเมียน้อยเมียหลวงเนี่ยนะคะเออเมียหลวงเรียกร้องนู่นนี่นั่นนะในบางทีในบางครั้งเราอาจจะไม่รู้ได้ว่า สิ่งบกพร่องของเขามีอะไรบ้างนะบางทีเราแต่โทษแต่ผู้ผู้ชาย นะ บางทีเราอาจบกพร่องอะไรนะเราอาจจะงุนง่านอยู่กับงานมากมายจนลืมนึกถึงความสุขของตัวเองนะคะ นะอันนี้จริงๆค่ะส่วนลึกๆแล้วผู้ชายต้องการอะไรนะย้อนถามสักนิดหนึ่งนะ ผู้ชายต้องการเวลาต้องการความเป็นส่วนตัว เธออาจจะมีเหตุผลต่างๆต้องจะต้องไปชี้แจงจนทำให้ผู้ชายเนี่ยไร้อารมณ์ <laughs> พี่อ้อยคิดนะ ไม่รู้ค่ะแต่ครอบครัวไม่เหมือนกันบางคนนะเมียหลวงออกมาเรียกร้องว่าทำไมผู้ชายไม่ดูแลไม่รับผิดชอบลูกเต้านู่นนี่นั่นนะผู้ชายบางคนน่ะก็เห็นแก่ตัวจริงๆนะผู้ชายบางคนเห็นแก่ตัวจริงๆความรับผิดชอบไม่มีนะคะเงินเดือนมีก็เที่ยวไปกินเหล้าเมายาเที่ยวไปแจกผู้หญิงนะเบื้องหลังอ่ะ เมียที่อยู่น่ะมีความทุกข์แค่ไหนนี่ก็มีเยอะแยะค่ะเราไม่ว่ากันค่ะคู่ใครคู่มันนะ พี่อ้อยก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะนะ สาวโสดแต่ไม่ใช่ซิงซิงโสดค่ะแต่ไม่ใช่ซิงเป็นแม่ม่ายมาหลายปี วันนี้ฟังเพลงของตั๊กแตนชลดานะคะ คนไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้นะเมียเก็บ คำพิพากษา มันล้วนแล้วแต่ เพลงที่มีความหมายนะคะ มีความหมายมากค่ะ ท่านอาจารย์สลาคุณาวุฒินะเป็นเป็นคนที่แต่งเพลงเหล่านี้มานะแต่งเป็นเป็นเป็นบทกลอนเป็นขั้นเป็นตอนว่าผู้หญิงนี้จะต้องทำอย่างไรจะต้องเจออะไรจะต้องเป็นแบบไหน ยอมรับนะคะคนที่ คนที่แต่งเพลงเนี่ย ละเมียดละไมมากค่ะนะคะ พี่อ้อยเล่ามานะบางทีพูดไปไร้สาระนะก็เป็นผู้หญิงที่ละล้าละลาอยู่เสมอ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะนะคะก็บทความเล็กๆน้อยๆค่ะซึ่งจะไม่พูดมากนะคะเอาแค่นิดๆหน่อยๆพอหอมปากหอมคอ พี่จะคอยพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้นะจะเป็นวันที่ รอน้ำค่ะ รอน้ำจากเขื่อนศรีนครินทร์นะไหลลงมาเปิดเขื่อนไหลลงมา สู่กาญจนบุรีนะคะจะต้องผ่านบ้านหนองบัวนะคะพี่อ้อยจะดูซิว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรบ้างนะคะเล็กๆน้อยๆเก็บมานะเล่าเรื่องราวนานแล้วไม่ได้เล่าค่ะ อันที่นานแล้วก็เป็นเดือนเหมือนกันนะพี่อ้อยไม่ได้มาพูดอะไรเลย รถสิบล้อผ่านหน้าบ้านนะคะไม่รู้เขาขนดินไปไหนนะคะเดี๋ยวผ่านเดี๋ยวผ่านทุกๆห้านาทีเลยนะ ฟังเพลงตั๊กแตนชลดานะคะ พี่อ้อยก็ อยู่บ้านค่ะ สักคำ ฉันไปได้หรือเปล่าแฟนเก็บค่ะ ค่ะ พรุ่งนี้ไปว่ายน้ำค่ะนะคะยังไม่ทราบว่าว่ายน้ำแล้วเราจะต้องเก็บภาพอะไรไว้หรือเปล่าเราก็ไม่ทราบค่ะอันนี้ก็ทำน้ำหอมเอาไว้นะคะเนี่ยค่ะก็รอเขาที่มาเอานะคะก็มีออเดอร์มาบ่อยๆเรื่อยๆนะคะเพราะก็ทำค่ะแทบจะทุกวันแต่ว่าไม่ได้เชลฟี่ เพราะว่าบางทีเราเชลฟี่ทุกวันคนก็เบื่อค่ะเบื่อเดิมๆนะ ก็ออกมาเชลฟี่อะไรที่ว่ามัน ละล้าละล้าหน่อยค่ะมีความสุข นะ อันนี้ก็มีคนสั่งค่ะเนี่ยเป็นตะกร้านะคะ น้ำหอมค่ะ ตะกร้านี้ค่ะพันสองร้อยบาทนะคะนี่ค่ะตะกร้านี้มีห้าขวดนะคะพร้อมทั้งส่งด้วยมีตะกร้าด้วยนะคะหิ้วไปไหนมาไหนก็สบายค่ะนะคะ เลือกกลิ่นได้ค่ะมีกลิ่นอยู่สามกลิ่นนะคะเลือกได้นะคะ พันสองร้อยบาทค่ะนี่นะคะ ห้าขวด ป้อยก็ขายค่ะนะคะขายในเฟซขายในไลน์แล้วแต่ค่ะใครที่สนใจก็สั่งมาได้นะ พี่อ้อยก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ต่ออาชีพของตนเองนะคะ ใครที่สั่งมาแล้วเนี่ยไม่มีใครว่าไม่ได้ ทุกคนได้ทุกคนค่ะส่งเงินมาปุ๊บพี่อ้อยก็ส่งปั๊บทันทีเลยค่ะนะคะทันทีทันใจทันใดทันทีนะคะ เพราะเราต้องซื่อสัตย์ต่อลูกค้านะคะแล้วเราจะอยู่ได้นานไม่ว่าจะเป็นอาชีพอะไรค่ะ เราอย่าไปคดไปโกงเขาเลยนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่เตรียมส่งนะคะนี่ค่ะ ตะกร้านี้ค่ะส่งไปด้วยค่ะพร้อมส่งตะกร้านะคะ ก็ก็ทำอะไรที่ว่าเล็กๆน้อยๆเป็นเอ่อไอเดียของตัวเองขึ้นมานะคะ อืมคัดจมูก <laughs> โอเคแค่นี้นะคะคลิปนี้ค่ะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะก็ละล้าละล้าค่ะขอจบเพียงเท่านี้นะจบด่วนๆง่ายๆค่ะนะคะขอบคุณมากค่ะอย่าลืมติดตามนะคะอ้อยกาญจน์นะคะพี่อ้อยชื่ออ้อยกาญจน์ค่ะชื่อจริงชื่อภัทรานีนะคะ อ้อยกาญจน์ค่ะจังหวัดกาญจนบุรีค่ะเป็นชื่อเล่นนะคะนิกเนมขอบคุณมากนะคะเพื่อนๆที่รักขอบคุณค่ะ อย่าลืมนะคะน้ำหอมของพี่นะหอมหอมค่ะหอมทนหอมนานนะคะฉีดผัวหอมเมียฉีดเมียหอมผัวฉีดคนเดียวหอมทั้งครอบครัวเลยนะคะขอบคุณค่ะ